สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ก็มาไลฟ์เร็วมากสำหรับแน็กชาลี มารอบนี้ก็ได้ออกมาพูดคุยกับแฟนคลับ ในหลายๆประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณแม่จิ๊บที่ถูกต่อว่าแน็กชาลีก็บอกว่าคุณแม่จิ๊บก็เหมือนกับแน็กชาลีก็คือจะไม่ฟ้องใครอยู่แล้ว เพราะถ้าคนรอบตัวเขาดีหมด แล้วมีเขาคนเดียวที่มาเม้นไม่ดี ไม่อยากให้คนรอบข้างที่ดีๆ ต้องมาเดือดร้อน หรือต้องรบกวนเงินของพ่อแม่เขา และก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องดราม่าแอดมินหรือ เอ็ม วี พี ห้องขุยอันไม่ปักหมุดข้อความให้ชาลี และมีดราม่าว่าแอดมินเป็นอาหวังอยากจะได้ตัวขุยอันเอง และแน่นอนแน็กชาลีเองก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่า ไม่ต้องไปโกรธ ไม่ต้องไปอะไรนะ เรารู้ตัวเราตั้งหลายทีแล้ว บางห้องผมเข้าไปเนี่ย เขาตั้งใจไม่ปักหมุดจริงๆ ห้องที่หลายๆคนอยากให้เราเข้าไปคุย เขาตั้งใจไม่ปักหมุดจริงๆ พอเราพิมพ์คำสบายๆ ไม่ได้แซว เขาก็จะปัก จนตอนหลังก็เลยไม่เข้าไป แต่คำไหนที่พิมพ์แบบยาวๆ เขาจะไม่ปัก จนผมต้องก๊อปปี้คำ แล้วก็โพสต์โพสต์โพสต์รัวๆ พอเราเข้าไปพิมพ์ คนไม่ปัก ผมก็โดนด่าอีก นี่เป็นสิ่งที่โดนมาตลอดทั้งปี ก็เลยอยากออกมาพูดในสิ่งนั้นบ้าง และแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น มิน่าล่ะ ชาลีไม่ค่อยเข้าห้องน้อง พระเอกนางเอกเขาคุยกันหลังบ้านละ เราทีมมโนสู้ต่อไป นั่นไง อาหวังไม่ปักจริงๆด้วย อาหวังไม่ปัก เขาก็คุยกันหลังบ้าน อดเห็นเขาจีบกันเลย แอบไปคุยหลังบ้าน และก็มีบางช่วง ขุยอันก็เข้ามาทักทายในไลฟ์ของชาลี โดยการส่งสติกเกอร์หยิบแก้ม และส่งสติกเกอร์กาแฟให้ชาลีด้วย และก็มีแฟนคลับเข้าไปบอกชาลีว่า สาวอยากไปลอยกระทงที่เชียงใหม่ ชาลีบอกว่าไม่ได้ลอยกระทงนานแล้ว พอมองไปเห็นว่าขุยอันเข้ามาในห้อง ก็ทำท่าทางเขิน เก็บอาการไม่อยู่ทันที พร้อมกับบอกว่าเก๊กหล่อก่อน และดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ก็เรียกได้ว่าวันนี้แน็กชาลีก็เข้ามาเคลียร์ครบจบทุกประเด็นดราม่าไปเลยจ้า